สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ เด้อ ผู้ใดว่างนะครับ ผู้ใดว่างมื้อนี้นะครับ มาขนดินซอยบ่าวเท่เด้อพุ่นน่ะเบิ่งแหน่ เป็น ถมคอกงัวนะครับ ถมคอกงัวว่าสิเฮ็ดเป็นครัวนะครับผม นี่ครับกองดิน กองดินก็แปดกองพุ่นเด้พี่น้อง เดี๋ยวนี้เหลืออยู่ประมาณสี่กองนะครับ ผมขนได้สี่กองแล้วตอนนี้นะครับผม ก็เลยสิชวนพี่น้องนะครับ มาขนดินซอยเด้อ <laughs> นี่ครับมาพร้อมมื้อนี้ เฮ้ย ยำบักม่วงนะครับ แก้แก้แดด <laughs> แดดแฮงโพดเบิ่งแหน่ ยำม่วงแก้แดดนะครับผม มาพี่น้องมาแซ่บๆนำบ่าวเท่บ่นี่จักสองสามคำนี่นะพอซื่นเนาะครับเนาะ มาเลยครับพี่น้องมาเลย นี่ครับ แซ่บๆนำบ่าวเท่จักสองสามคำพอมันซื่นนะครับผมเพราะว่าแดดมันแรงเหลือเกิน วินแดดนะครับ อ่า มีแห้งขึ้นมาระยะหนึ่งเลยพี่น้อง <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมขนดินต่อนะพี่น้องเด้อ ผู้ใดว่างก็มาขนซอยผมเนี่ยนะครับผม เดี๋ยวมันสิบ่แล้วง่าย <laughs> โอเคครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ